สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ แพะเขาควายเผือก เครื่องรางของขลัง ประเภทแกะเป็นรูปสัตว์ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นิยมทำแล้วมอบให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา เครื่องรางบางอย่าง ท่านไม่ได้แกะด้วยมือของท่านเอง แต่จะให้ช่างชาวบ้านช่วยแกะให้ และบางคนก็แกะมาถวาย ให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก ต่อมาก็กลายเป็นสิ่งมงคลที่ได้รับความนิยม เช่น แพะเขาควายเผือกแกะ ปลุกเสกโดยหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง แพะเป็นเครื่องรางของขลัง มีความผูกพันกับคติความเชื่อของสังคมโลกและสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านาน เรียกว่าเกิดคู่กับมนุษย์เลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยทำให้มีขวัญและกำลังใจ คล้ายกับเป็นเกราะกำบังจิตใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของศัตรู หรือการกระทำทางธรรมชาติ และนอกเหนือจากอำนาจที่ชาวโลกไม่สามารถควบคุมได้ ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ หรือป้องกันภัยพิบัติต่างๆ แรกๆ มนุษย์จะสังเกตจากสิ่งต่างๆตามธรรมชาติ เช่น เวลาล่าสัตว์ เหตุใดสัตว์บางตัวจึงคงทนจากอาวุธ พืชบางชนิด เมื่อมีไว้ติดตัวแล้วทำให้ปกป้องคุ้มครอง หรือเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม หรือหินต่างๆ เมื่อครอบครองแล้วทำให้มีลาภสักการะ หรือเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม หรือหินต่างๆ เมื่อครอบครองแล้วทำให้มีลาภสักการะ หรือดินในบางพื้นที่ เมื่ออยู่แล้วทำให้มั่งมีสีสุข ต่อมาจึงได้มีการประยุกต์ หรือมีคติความเชื่อเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่สำหรับมนุษย์บนโลกใบนี้ ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของเครื่องรางของขลังสืบต่อมา ไม่เว้นแม้แต่ประเทศมหาอำนาจ คณาจารย์ที่สร้างเครื่องรางของขลังแต่ครั้งโบราณ โดยสร้างจากคติความเชื่อโบราณ สำหรับเหตุผลที่ใช้เป็นรูปลักษณ์ของแพะ ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อกันว่า ถ้ามีแพะแล้วไม่มีอาคมเวทมนต์คาถาใดๆจะมาทำคุณไสยเข้าตัวกับเจ้าของแพะได้ เพราะเข้ามาแล้วแพะจะรับไปเอง และจะทำให้เจ้าของปลอดภัย หลวงพ่ออ่ำท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกระบอก ปู่ย่าตายายเล่าต่อกันมาว่า ท่านมีอาคมเข้มขลัง เป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งของเมืองระยองเมื่อเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว มีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมา คือหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอจังหวัดชลบุรี หลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกจังหวัดระยอง สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ เครื่องรางของขลังรูปแพะมีชื่อเสียง และเป็นที่ต้องการของผู้เลื่อมใสศรัทธา โดยสร้างจากเขาควายฟ้าผ่าตาย มีความเชื่อกันว่า เขาอันนั้น ได้รับพลังจากเทพ แล้วนำมาแกะเป็นแพะ ท่านบรรจุวิชาอาคมเวทมนต์คาถา ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา โดยวางไว้บนถาด บางทีก็แช่น้ำมันหอม น้ำมันว่านสมุนไพร น้ำมันจันทร์ พอท่านจะมอบให้แล้วจะทำพิธีปลุกเสกอีกครั้ง จนปรากฏว่า แพะที่วางไว้บนถาดหรือแช่ไว้ในน้ำมัน เคลื่อนไหว และมีชีวิตได้ และท่านจะหยิบขึ้นมาจากโหลหรือขวดแจกกับบุคคลนั้นๆคุณวิเศษของแพะตัวผู้ ซึ่งหนึ่งตัวสามารถดูแลปกครองแพะตัวเมียได้เป็นสิบสิบ ด้วยความรู้รักสามัคคี และเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน ทุกคนจึงมีความเชื่อกันว่า ผู้ใด มีแพะแกะจากเขาควายเผือกของหลวงพ่ออ่ำไว้พกพา ผู้นั้นจะเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ และนักรักที่มีคนนิยมชมชอบมากมาย และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกด้าน จากตำราสมุดข่อยโบราณ ที่คณาจารย์โบราณท่านได้จารึกไว้ ว่าการสร้างแพะ โดยใช้เขาควาย และเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตาย ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ได้รับพลังจากมหาเทพ คือสวรรค์ทุกชั้นทุกวิมาน พระเกจิอาจารย์ และผู้มีวิชาอาคม จึงได้นำมาเป็นวัสดุในการแกะเป็นรูปลักษณ์ของแพะ เพราะมีความเชื่อว่า ในตัวแพะโดนฟ้าผ่าตายนั้น ได้มีการพลีจากสวงสวรรค์แล้ว ว่ากันว่าผู้ที่มีแพะหลวงพ่ออ่ำไว้อยู่ในครอบครอง จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งสมบูรณ์เมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองและอายุยืน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องแพะเขาควายเผือก ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ